อะไรนะ อ๋อ แล้วเป็นยังไงอ่ะทำไมไปได้ที่สามอ่ะ
แพ้พี่บอส
ฮะแพ้พี่บอสอ่ะ ฉันนนท์พูดไป
ตำรวจทางเรียกตำรวจทางเรียก
แป้งเป็นไงบ้างแป้ง นะบอกผมว่าไม่ดี
ตำรวจทางเรียกไหมตำรวจทางเรียกมาเลย
ไม่ใช่กัน
ไม่รู้
อะไรจะเดินทางเรียกเหรอ
เหล็กเหมือนกัน อืม ถาม แล้วแต่เลย สองคนแล้วที่เหลือนั้นแค่สอนเรื่องจับไปใช้ เยอะแล้ว
อะไร
เอาดิเอาดิ นี่ไม่เล่นไม่เป็นทรง นั่นแหละ เดี๋ยวจะหลุดเรียก โอ้บังพี่โก้อะ
ทำไมมึงส่งช้าจังอ่ะน้องเอ้ย
คุณพลาดแล้วจะโดดทางเรียกเขามีลิงก์เขามีลิงก์ เรียกลิงก์ไม่ช่วยเลยว่ะ เอา เดี๋ยวว่าอีกแล้วตัวนี้อย่างเร็ว ไม่ให้เลยไม่ให้เลย โดนสองลูกแล้ว
เออเบอร์สัน
นี่เปิด
เปิดเร็ว
มาน้องไปน้อง ไปน้องไปไปน้องไปไปน้อง เร็วอย่างเดียวไม่แข็งเลย เหมือนเดมเบเล่เลย
ไม่เวท เจ็ด
พี่เสียพี่เสีย
โอ้ยเหนือ
ถ้าพี่ไม่เสียก็ไม่เข้าไป เอาละผมจะเลือกคุณแล้ว รอบที่แล้วเจนยิงอันนี้ผมขอเลือก ยี่คุณเสียบคนไหนผมก็เอาคนนั้นมายิงเนี่ย ไม่คิดจะเปลี่ยนตัว
ตัวพี่ยังมีแรงเลยเต็มหลอด
ตัวผมก็มีแต่ว่าผมเปลี่ยนเป็นเอเออเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์
ไอ้สัก
นี่
ออกเอ๊ะ